Minecraft รีวิว map กระโดด อันนี้ part ที่หนึ่งผมสร้างเอาเองนะครับ เรามาดูกันละ ช้ามากอะเนาะช้า โหลดช้า รอแป๊บ อันนี้ผมเล่นคนเดียวนะครับ ถึงแล้ว นี่ผมเปิดหมดไว้เนี่ย อันนี้ผม ผมสร้างไว้ก่อนหน้านี้ เป็นของเวอร์ชัน สิบสามจุดศูนย์ นะ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะเอาเพื่อนมาเล่นด้วย ตัวผมมีอะไรมั่งเนี่ย เนี่ย ยากจนเหลือเกิน วันนี้ผมจะมาทำอะไรผมไม่บอกนะ ผมแค่ วันนี้ผมจะมาทำอะไรผมไม่บอก ผมแค่จะมาชม ก่อนนะ part สองนะ part หน้าจะมา ต่อเติมนะสำหรับ part นี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีค่ะ